ลงไปไปเอาไปจ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนูพาทุกคนนะคะ มาอยู่ตรงนี้เนาะตรงบ้านครูนูนี่แหละค่ะ มันรู้สึกว่าวันนี้นะคะ มีแสงไฟ แล้วก็มาเจอกันตอนมืดแล้วด้วยนะก็จะมาแป๊บเดียวนะคะ แต่ยังไงก็ต้องให้ออกมาไลฟ์เนาะเพราะว่าเราออกมาแล้วเรามีความสุขนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ หลายๆคนอยากที่จะ นำตัวเองไปสู่จุดหมายแห่งความสำเร็จนะคะ ครูนูได้นำกฎ3ข้อนะคะ ที่จะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถไปสู่ความสำเร็จได้แบบง่ายๆ สบายๆค่ะ เพราะว่าไม่รู้มันมืดหรือเปล่านะคะ <laughs> มาแบบมืดๆสวยตอนมืดๆนะคะ <laughs> เข้าเรื่องกันเลยเนาะวันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับความสำเร็จแล้วนะคะ ความสำเร็จนั้นมันก็จะอยู่ในหัวเราตลอดเวลาค่ะ และเราก็จะหาวิธีการหากฎต่างๆ หาข้อต่างๆนะคะ ที่จะมาตอกย้ำนะคะ มาผลักดันตัวของเราเองนะคะคุณนูรู้สึกว่ามันจะมืดมากแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณนูรีบพูดก่อนเนาะ <laughs> หนึ่งเลยนะคะ วันนี้หลายคนเวลาที่อยากจะไปสู่จุดหมาย อยากจะไปสู่ความสำเร็จนะคะ สิ่งแรกเลยมักจะเจอคำวิจารณ์ค่ะ และคนส่วนใหญ่เวลาที่เจอคำวิจารณ์แล้ว มักจะล้มเลิกหรือว่าไม่อยากที่จะทำความฝันของตัวเองต่อไปแล้วนะคะ ถ้าวันนี้เรารู้ว่าเราทำความฝันเพื่อตัวเรา เราจะ รู้สึกว่าเวลาที่ได้เจอคำวิจารณ์นั้นนะคะ จะรู้สึกว่าคำวิจารณ์มันเป็นสิ่งที่มีค่าเหลือเกินนะคะ การที่เราฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่น ถ้าคำไหนที่เราฟังแล้วมันสามารถที่จะช่วยให้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั้น มันจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แต่หลายคนนะคะ วันนี้บางครั้งได้ยินคำวิจารณ์ต่างๆ แล้วมักจะ รู้สึกว่าคำนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำลายความฝันทำลายความตั้งใจนะคะ ครูนูบอกไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องบอสวันนี้ครูนูมามืดเลย <laughs> ครูนูจะรีบไปรีบมารีบไปนะคะ สำคัญมากวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอคำวิจารณ์อะไรนะคะ จงรู้ไว้เลยว่าทุกคำวิจารณ์นั้น มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับตัวคุณ เพราะทุกคำวิจารณ์นั้นมันเหมือนกับแรงผลักดันที่จะทำให้เรานะคะ ก้าวต่อไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ทุกคำวิจารณ์คุณจะต้องกลับมาพิจารณาด้วยว่าคุณจะสามารถที่จะพัฒนาสิ่งนั้นได้ยังไง สวัสดีค่ะ คุณนุ้ยครูนูมามืดเลย ภาพชัดหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ภาพชัดไหมคะรีบไปรีบมารีบมารีบไป <laughs> มาช้าไปนิดนึงนะคะ ช่วงนี้มืดเร็วมากๆเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าวันนี้คุณเจอใครก็ตามที่มาพูดว่าให้คุณเหมือนกับว่ามาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ขอบคุณค่ะคุณนุ้ยต้องรู้ไว้เลยนะคะ ว่านั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณผลักดันตัวของคุณเองนั้นไปสู่เส้นชัยได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะคนสำเร็จทุกคนนะคะ เขาก็เจอเช่นกันค่ะคำวิจารณ์แต่เขารู้ว่าคำวิจารณ์มันเป็นสิ่งที่มีค่า แต่คนที่ไม่สำเร็จนั้นมักจะ คิดว่ายิ่งเจอคำวิจารณ์ยิ่งจะทำให้ตัวเองนะคะหมดพลังนะคะทุกคำวิจารณ์จะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราหรือเป็นการเพิ่มพลังให้กับเราค่ะ และสิ่งที่สองเลยนะคะกฎที่สองสำคัญที่สุดวันนี้นะคะใครที่อยากจะพาตัวเองไปสู่จุดหมายเริ่มมืดแล้วใช่ไหมคะคุณนุ้ย <laughs> เดี๋ยวคุณนุ้ย ต้องรีบพูดก่อนเนาะอย่าลืมนะคะว่าการที่เราจะไปสู่ความสำเร็จไปสู่จุดหมายได้นั้นนะคะอย่ายอมแพ้เป็นอันขาดค่ะไม่ว่าวันนี้คุณกำลังจะเริ่มต้นหรือว่าเริ่มมาได้สักพักหนึ่งแล้วกำลังทำความฝันทำเป้าหมายของตัวเองนะคะ ภาพชัดใช่ไหมคะโอเคขอบคุณมากเลยนะคะหน้าคุณนูอาจจะดำนิดนึงเนาะ แต่ถึงหน้าดำก็ยังสวยใช่ไหมคะ <laughs> อ้าวแป๊บนึงนะคะคำว่ายอมแพ้นี่นะคะจะไม่อยู่ในหัวของคนสำเร็จเลยค่ะถ้าเราเป็นคนหนึ่งอยากที่จะสำเร็จยิ่งใหญ่เราจะต้องเดินหน้าต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะเจอคำวิจารณ์คุณจะเจอใครมาบั่นทอนจิตใจของคุณมากแค่ไหนคุณจะรู้ไว้เลยว่าการที่เรายอมแพ้นั้นนะคะมันจะไม่สามารถพาเราไปสู่เส้นชัยฉะนั้นคนสำเร็จทุกคนนะคะไม่ว่าจะแพ้กี่ครั้งนะคะมันต้องมีแหละเวลาที่เรากำลังทำอะไรอยู่นะคะมันจะมีทั้งแพ้ทั้งชนะนะคะคุณนูรู้สึกว่ามันจะมืดแล้ว หามุมก่อนนะคะ <laughs> ไม่ว่ามันจะมืดแค่ไหนเราก็ไปต่อเนาะ ฉะนั้นนะคะอย่าลืมว่าอย่ายอมแพ้เด็ดขาดใช่ค่ะเอาคำวิจารณ์มาพัฒนาตัวเองเพราะถ้ายิ่งเราไม่เคยเจอคำวิจารณ์เลยนั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีการพัฒนาตัวเองได้เลยเนาะแม้เราจะเจอคำวิจารณ์มากมายแค่ไหนอย่ายอมแพ้เด็ดขาดค่ะจงเดินต่อไปนะคะเพราะทุกการแพ้ของเรานั้นมันจะทำให้เราชนะขึ้นทุกๆวันค่ะเพราะการที่เราแพ้เราจะคอยหาว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงแพ้ทำไมฉันถึงแบบมีความรู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้เราจะหาข้อมาพัฒนาตัวของเราตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าเราจะลงสนามแข่งในเรื่องอะไรก็ตามยิ่งตอนนี้ทุกคนขึ้น มาอยู่บนโลกออนไลน์มาลงสนามออนไลน์นะคะเราจะต้องรู้ว่าฉันจะต้องชนะแน่นอนนะคะอุ้ยตายแล้วมามืดมากเลยนะคะ <laughs> รีบก่อนรีบก่อนสวัสดีค่ะโค้ชน้องอ้อยวันนี้คุณนูมามืดหน้าดำแล้วต้องรีบก่อนนะคะอย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะทำความฝันของคุณไปถึงขั้นไหนแล้วก็ตามนะคะ ที่เราเดินต่อไปทุกก้าวของเรานั้นนะคะมักจะมีทั้งแพ้ทั้งชนะค่ะแต่หลายๆคนนะคะพอแพ้แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วนะคะเลยไม่ไปต่อมันก็ไม่สามารถที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จกฎข้อที่สำคัญที่สุดก็คือเราอย่าที่จะแค่เจอสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะอย่ายอมเด็ดขาดเลยค่ะเราจะต้องลุยต่อไปลุยต่อไปเท่านั้นนะคะมันถึงจะพาเราไปสู่ความสำเร็จขอบคุณมากค่ะคุณอ้อยข้อ3เลยนะคะเดี๋ยวต้องรีบไปก่อน <laughs> เพราะว่ามันมืดแล้วโอ้ยขอตัวเลยมามืดเลยนะคะ ใช่ค่ะลุยต่ออย่างเร็วเลยนะคะคุณนุ้ยครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ลุยอย่างเดียวเลยค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยิ่งเราเจอคำวิจารณ์ยิ่งเรารู้สึกว่ามันมีบางวันที่เราเหมือนจะแพ้แต่จริงๆแล้วถ้าใจเราไม่แพ้สักอย่างเราชนะแน่นอนค่ะใจเราถึงร่างเราก็ถึงแน่นอนเลยนะคะและสิ่งที่3วันนี้กฎข้อที่3สำคัญที่สุดเลยนะคะคือการที่เราจะต้องมีความมุ่งมั่นในงานที่เราทำค่ะถ้าวันนี้เราอยากจะสำเร็จในสิ่งไหนเราจะต้องมุ่งมั่นทำในสิ่งนั้นถึงแม้ตอนแรกเราจะไม่มีความรักในงานนั้นเลยถ้าเรามุ่งมั่นลงมือทำไปสักพักหนึ่งเราจะมีความรู้สึกว่าอ๋อถ้างานที่เรารักอ่ะเราทำแล้วเราจะยิ่งมีความรู้สึกว่าชื่นชอบนะคะเวลาที่เราไม่กระทั่งเราหลับเราฝันถึงก็มีนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าการที่เรามุ่งมั่นนั้นมันจะทำให้เราเจอในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเหมือนการที่เรารักใครสักคนอะไรแบบนี้เนาะเราแม้กระทั่งยามฝันยามนอนเราก็ยังฝันถึงใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเราอยากจะสำเร็จในการงานมันก็เป็นสิ่งเดียวเช่นกันค่ะคือเราจะต้องมุ่งมั่นในงานที่เราทำเท่านั้นนะคะ <laughs> มืดแล้วอ้าวไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้กฎข้อที่3คุณจะต้องมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณชอบเพราะการที่เราทำงานที่เรารักเรามุ่งมั่นทำเราจะมีความรู้สึกยิ่งมุ่งมั่นมันยิ่งดีขึ้นมันยิ่งทำให้เรามีพลังเพิ่มต่อไปนะคะ ใช่ค่ะมุ่งมั่นทำต่อเนื่องผลลัพธ์มันก็จะเกิดแน่นอนค่ะถึงแม้วันนี้ผลลัพธ์อาจจะยังได้ไม่เป็นที่พอใจแต่ถ้าเรามุ่งมั่นทำต่อไปนะคะเชื่อได้เลยค่ะมันเกินร้อยแน่นอนค่ะเพราะ ทุกคนที่ผ่านอะไรยากๆมาแล้วเราก็จะไปถึงทางที่สบายและทำอะไรก็รู้สึกว่ามันโล่งโปร่งสบายและมันสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆขอเพียงแค่เรามุ่งมั่นใช่ไหมคะคุณนุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะคุณนุ้ยที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูโค้ชอ้อยด้วยนะคะน้องโบ๊ทด้วยนะคะและทุกคนที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะวันนี้ครูนูมามืดไปนิดนึงนะคะสวัสดีจ้า <laughs> ขอที่ปอมคุณนูจะไปแล้วเพราะว่ามันมืดมากแล้วขอบคุณมากเลยนะคะงามขนาดเนาะแต่ว่ามันมืด <laughs> งั้นเดี๋ยวคุณหนูเดินไปด้วยนะคะ ใกล้ๆแสงไฟนิดนึงโอเคนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่นะคะเดี๋ยวครูนูจะ ไปหาต้องมาเร็วๆกว่านี้หน่อยนึงเนาะพอดีวันนี้มาช้ามากเลยค่ะแล้วก็ คิดว่ามาอยู่มุมนี้ไปมามันมืดแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่ได้พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย